ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับซ้ายรัตนะ พ.หอมกลิ่นครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พ.หอมกลิ่นครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างตอนนี้
พี่เจนเชิงแล้วก็เพชรพลันชัย
ครับเพื่อนพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันหน่อยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
9
สูงเท่าไหร่
สูง 170
น้ำหนักปล่อยเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเสมอสิงห์เคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
3 ครั้งครับ
เป็นไงบ้างทั้ง3 ครั้งเลย
ผัดแพ้ผัดชนะไฟต์ล่าสุดต่อยช่องเจ็ดแพ้ครับ
ก็คือตอนนี้เราตามเขา2-1ใช่ไหมเขามวยสไตล์
ฝีมือครับเขาก็ได้
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
น่าจะได้ครับ
ที่แพ้กันเนี่ยเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดครับ
ส่วนมากจะเบียดหมดเลยคือไปพลาดกันไปปลายอะไรเงี้ยเหรอ แล้วต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ไฟต์ล่าสุดเนี่ย 124
124วันนี้126เลยโอ้โหไม่โตขึ้นหรือว่าไง
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมเอาชนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
70ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ผมมาเต็มที่ครับ
พร้อมชนะนะอ่ะขอให้โชคดีครับ